อโยอโยรีวิวบุฟเฟ่ Afternoon Tea และบุฟเฟ่อาหารเช้าที่โรงแรม 3 ดาวในอีโปค่ะ Afternoon Tea ของที่นี่นะคะเขาจะเริ่มบ่าย3โมงถึง6โมงเย็นดิฉันก็เช็คอินแล้วก็เก็บของที่ห้องแล้วก็รีบมาที่เล้าของโรงแรมเลยค่ะ เขาก็จะเสิร์ฟเป็นน้ำชาให้เราหนึ่งเหยือกนะคะ ส่วนขนมนะคะ เราก็ไปเลือกหยิบได้เลย มีขนมปังคุกกี้เค้กแล้วก็ติ่มซำอันนี้จะเป็นถั่วญี่ปุ่นนะคะสามีก็ตักมาแล้วก็ตักมาแค่นี้เอามาทานก่อนนะคะ จากนั้นเขาก็จะเสิร์ฟขนมเป็นเซตตะกร้าแบบนี้ มีทาร์ตครีมต่างๆ บราวนี่ แซนด์วิช แล้วก็เค้กกล้วยหอมค่ะส่วนบุฟเฟ่อาหารเช้าก็จะอยู่ในโซนด้านหลังนะคะ อาหารเช้านะคะก็จะมีพวกสลัดผลไม้ ขนมปังแบบให้เราปิ้งเอง มีเนย มีแยมนะคะ ก็จะมีซาลาเปานะคะ ไส้ครีมแล้วก็ไส้หมู ไส้กรอกแฮมค่ะ ไข่ข้น ข้าวผัดนะคะ ส่วนน้ำก็จะมีน้ำส้ม น้ำเปล่า ชากาแฟค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นคอนเฟกนะคะ แล้วก็มีนมด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวต้มเครื่องเคียงต่างๆค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นข้าวผัด cinnamon ค่ะ แล้วก็นี่เป็นผัดซีอิ๊วค่ะเราก็ตักมาเท่าที่เราอยากจะทานนะคะ อยากทานอะไรก็หยิบมาเลยค่ะ สามีของดิฉันก็หยิบมาดิฉันก็ทานแค่นี้